เทปูนมันหนาเกินยากเลย
หึ
หนา
หมายถึงปูนเหรอครับ
ปรับพื้นไม่ได้ไงพื้นมันต่ำมา
อ๋อ
มันปูยากมันหนา
ช่างไม่ได้มาแล้ว ช่างเขาไปทำที่ไหนต่ออะครับลุง
เออไปทำในกรุงเทพครับ
อ๋อที่เขาจะทำ10 ห้องอะนะ
ใช่ใช่ครับ
เออจะตามไปไม่ได้ไกล แต่พี่แกก็แถวแถวอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหน
แถวเนี้ย อยู่
ไม่อยู่แถวนี้ครับอยู่แถว แถวรังสิตนี่แหละ
อ๋อ
รังสิตนี่ครับ
แต่เขาก็มีรับงานแถวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้มาแถวนี้ครับ
อ๋อ
ทำข้างในเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวถ้าสนใจไปเดี๋ยวหนูค่อยขอเบอร์พี่ตามเขาไป
ใช่ไปได้เลยครับ
เอาต้องดูใกล้ๆไกลๆไม่ไหวขับไปไม่ไหว
วันนี้เขาก็มาได้ด้วยวันนี้
อ๋อ
ลูกน้องนี่แหละครับ
แต่ไม่ทันดูข้างบนฝ้า ฝ้าเสร็จแล้วอ่ะ ฝ้ามันติดยากไหมครับนะ
ถ้าเราเข้าใจก็ไม่ยากนะครับ
เราต้องทำแฝนไหม
แล้วแต่เราจะทำครับ
อ๋อ แต่อย่างอันนี้คือเรายิงขึ้นไปอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ก็ต้องแขวนครับมันมีที่แขวนมาอยู่แล้วครับ มีตัวห้อยมาอยู่แล้ว
มีตัวห้อยมาหมายความว่าต้องห้อยข้างในก่อนใช่ไหมครับ
ครับต้องยึด
เนี่ยแหละหนูอยากเห็นตอนทำเนี่ย สวยเลยอ่ะ อันนี้เป็นขั้นตอน ปูกระเบื้อง อย่างนี้ต้องใช้ปูนอะไรบ้างอะครับนะ
อันนี้ปูนธรรมดาปูนดำธรรมดาครับ
ปูนดำธรรมดาผสมทรายไหมครับ
ผสมทรายครับแม้ปูกระเบื้องนี่นะ
อ่า
ใช่ครับปูนดำธรรมดา ปูนทรายธรรมดานี่แหละ
อย่างนี้ต้องใช้ทรายเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่อะครับ
ตามสูตรมันก็ ปูนถังปูนลูกหนึ่งมันจะมี5ถังครับทรายก็12ถังครับ
อืม
มันจะเป็น2 ต่อ 1เขาเรียก2 1นะสูตร 2 1ครับ
สองหนึ่ง
ทราย2หิน1 ปูน 1ครับ
ทรายสองหิน หินด้วยเหรอครับ
หินไม่ใส่ครับถ้าปูน
ทรายสอง
ทราย12
ทราย12
ครับ
แล้วก็ปูนหนึ่ง
ปูนลูกหนึ่งครับ
ปูนลูกหนึ่ง
ใช่ครับ
ทรายนี่12ลูกเลยเหรอครับ
12ถังครับ
12ถังอันเนี้ยนะ
ถังเต็มๆนี่นะ
ทราย12ปูนหนึ่งลูก
ครับ
โจ๊ะ อีตรงที่หนูไปช่วยนะกระปุ่มกระป่ำ
นะ มันแห้งมากวันนั้นนะมันแห้งเร็วจัด
อันนี้พี่ก็ทำสวยมากเลยอีตรงที่หนูไปช่วยกระปุ่มกระป่ำหมดเลย
จริงๆมันเลย ก็ต้องเอาปูนขาวฉาบจะดีกว่าเยอะเลย
อืม
ถ้าเมืองนอกเขาจะใช้ปูนขาวฉาบ
หมายถึงตอนที่มันใหม่ๆต้องเอาปูนขาวลงอีกทีหนึ่งเหรอครับ
ไม่อยู่ข้างนอกส่วนมากบล็อกโฟมเขาจะปูนขาวฉาบข้างนอกเขาไม่เอาปูนดำใส่ ปูนขาวนะ
หมายถึงวันนั้นเราใช้ปูนดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ปูนกาวปูนฉาบนี่ธรรมดาบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ ถ้าปูนขาวมันจะเป็นสีขาวแล้วมันจะนุ่มกว่าเงี้ยลุง
ใช่ครับมันเรียบเลยนะครับ แล้ว มันแห้งพอทันกันนะมันพอดีกันนะครับ
อืม
อันนี้มันแห้งไวโอน ไม่ได้มา3คนนี้ไม่ทันเลยนะถ้าเป็นปูนธรรมดาบล็อกธรรมดาไว้มันสบายมันรอเลย3คนนี้รอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นปูนดำธรรมดา
นี่ไม่ได้รอเลยแห้งยังไม่ทันเร็วเลย
อืม อันนี้ใช้เป็นปูนดำแล้วใช้เป็นปูนขาวจะดีฟะนี่นะครับ พี่เขาจะทำห้องสร้างเค้กนะครับขายเค้ก นี่นะครับพี่จะขายเค้ก มันจะมืดๆหน่อยนะครับ ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาดูห้อง ชั้นเดียวนะครับ ติดกระจก แล้วก็ติดฝ้าด้วยนะครับ อันนี้พี่เขาจะทำการขายเค้กนะครับ อยู่ในซอย ซอยหมื่นดำนะครับ ซอยหมื่นดำ แถวนี้ เป็นก่อนถึงนวนครนะครับ เป็นซอยมิตซูครับก่อนเข้าซอยมิตซูซอยหนึ่งก็จะเป็นซอยหมื่นดำนะครับ พอขับเข้ามาก็จะเจอร้าน ขาย เค้กนะครับ อันนี้พี่เขาก็จะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ 0962813783 นะครับ ถ้าใครดูคลิปของซีนะครับ แล้วบอกว่ามา จากคลิปของซีนะครับ ก็อาจจะได้ส่วนลดนะครับ ก็ร้านนี้ก็จะถึงก่อนเซเว่นจะมี ก่อนถึงบริษัท MMC ด้วยนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย